โอเค สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับการถอดรหัสตัวเลขนำโชคประจำตัวนะครับ ผมเน้นย้ำเนาะว่า เป็นเลขประจำตัวเพราะว่ามันถอดมาจากวันเดือนปีเกิดของตัวเราเนาะ อันนี้ในศาสตร์เรื่องของศาสตร์ตัวเลขเนี่ยโอเคแหละ ความจริงบางทีเราอาจจะมีความเชื่อนะครับว่ามันมีผล ส่งเสริมนะหรือว่า <coughs> ไม่ส่งเสริมที่เขาเรียกว่าเลขมงคลเลขมงคลอะไรเงี้ยแต่ตามที่เขาขายกันอยู่นะแพงๆเนาะ สำหรับหมอต้นนะก็มีความเชื่อว่ามันไม่ใช่เลขทุกตัวที่เขาว่าดีนะเช่นเลขหงส์เลขมังกรอะไรที่เขาว่าดีแล้วเรามันจะมาใช้ได้กับเรา ถูกไหมหรือเลขตัวไหนกลุ่มเลขที่เขาบอกเป็นเลขไม่ดีแล้วถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ดีของเราเนี่ยนะครับสำหรับผมนะมันจึงจะต้องดีถูกไหมเพราะมันเป็นเลขของเรานั่นคือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองถอดรหัสนะครับไปสดๆเลยนะครับไปเรียกแล้วก็อยากให้ ผมขออนุญาตเรียกพี่เนาะพี่เหมียวนะครับให้พี่เหมียวค่อยๆฟังนะครับแล้วก็ ลองนึกตามดูว่าในเลขรอบตัวอย่างที่ผมพูดกำลังจะพูดต่อไปเนี้ยนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับที่มันอยู่ในเบอร์มือถือ นะครับเลขรหัสบัตร ATM เลขบัตรประชาชนนะครับเลข ที่บ้านเนาะหรือว่าทะเบียนรถ เหล่านี้คือรหัสรอบๆตัวเราที่ มัน เขาเรียกอะไรมันถามว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลนะครับแต่ว่ามันเป็นรหัสที่ แสดงให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราต้อง ความเป็นตัวเรานั่นแหละว่าเรา ในชีวิตหนึ่งเราจะต้องมีความเป็นอยู่ ความเป็นมาหรือจะเป็นไปอย่างไรนะครับอ่ะนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมรีเช็ค วันเดือนปีเกิดของพี่เหมียวนะครับก็คือพี่เหมียวเกิดวันพุธเนาะที่28มกราคม2513นะครับปีจอนะครับปีนี้ก็อายุเต็ม51นะครับ พี่เหมียวเป็นคนวันพุธนะครับวันเกิดเนี่ยคือวันพุธ แต่รหัสตัวแรกนะครับที่เป็นตำแหน่งของดาวเกิด เป็นเลข4ซึ่งถือว่า ตรงนะครับเพราะว่ารหัสของวันพุธมันเป็นตำแหน่งเลข4อยู่แล้วแล้วก็ตนุเลข4ก็แสดงว่าถือว่าเป็นคนที่เกิด ตรงกับตนุเกิดของตัวเอง นะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่าเลข4เนี่ยนะครับมันดีหรือไม่ดีคำว่าดีหรือไม่ดีก็คือส่งเสริมตัวเราหรือไม่นะครับผมก็จะมาดูว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ตำแหน่งแรกคือตำแหน่งของตนุ บนหัวเป็นภพของพันธุและสัจฉะพันธุคืออะไรพันธุคือเรื่องของ ครอบครัว ความมั่นคงนะครับในชีวิตของมีของอยู่ของกินของใช้ หรือว่าเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรพูดง่ายๆนะครับสัตชะคือบุคคลที่แวดล้อมเรา นะครับสองภพนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมาดูด้านขวาสี่ตัวนี้ด้านขวานะครับอยู่ในภพของสุภะ สุภะคืออะไรคือความสุขความสมหวัง ด้านบนเป็นวินาศะและลาภะคำว่าวินาศะมันหมายถึงการหมุนเวียนเปลี่ยน พอเปลี่ยนมันจะมีเปลี่ยน2อย่างคือเปลี่ยนออกไปหรือเปลี่ยนเข้ามาถูกไหมแต่คำว่าลาภะมันคือโชคลาภก็หรือการได้เพิ่ม มันจึงบอกด้วยว่าเลข4ตัวนี้นะครับถ้า พี่เหมียวใช้นะครับ หรือมีในรอบๆตัวที่ผมบอกเนี่ยนะครับมันจึงส่งเสริมตัวพี่เหมียวเนี่ย ในเรื่องของอะไรเรื่องของโชคลาภ โชคลาภบวก ความสุขความสมหวังในชีวิต นะครับดีมากๆเลยผมให้กำลังตรงนี้ 90% เลย นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็มาดูว่า รหัสตนุไปอยู่ตรงไหนได้อีกบ้างนะครับ ก็จะมีอีก1ตำแหน่งนะครับที่ตนุมาตกอยู่อีก2ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมวงเล็บไว้ก่อนผมจะลืม นะครับอันนี้ดูสดๆเลยนะครับดูกันไปพร้อมๆกันเลยตนุมีตำแหน่งของกัมมะเลข6แล้วเป็นปัตตนิ นะครับก็แสดงว่าเลข6เนี่ยนะครับส่งเสริมในเรื่องของการงาน นะครับปัตตนิคืออะไรปัตตนิคือเรื่องของความรักความเมตตานะครับเรื่องของอะไรเจ้านายได้นะครับถ้าอยู่ในองค์กรธุรกิจหรือว่าถ้าเราทำเรื่องของอะไรนะ ค้าขายหรือว่าธุรกิจส่วนตัวก็ส่งเสริมเรื่องของคู่สัญญาคู่ค้าหรือลูกค้าได้ นะครับ โดยตนุเป็นวินาศะหมายความว่าส่งเสริมการงานนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเลข6จึง นะครับส่งเสริม นะครับอันนี้พอมันอยู่ตำแหน่งตัวเดียวเนี่ยมันจะมีกำลังแค่ 80% แต่ผมจึงแนะนำให้ใช้คู่กัน นะครับถือเป็นเลขที่ถ้าอยู่คู่กันแล้วเนี่ย มันจะส่งเสริม เพื่อพลังทวีคูณนะครับผมแนะนำให้ใช้เลข6เนี่ยคู่กับเลข8เพราะ8อยู่ในตำแหน่งของลาภะ ลาภะคืออะไรคือเรื่องโชคลาภเลยเห็นไหมมันโดนตนุ เห็นไหมตนุคือตัวเราการงานนะครับกับอะไรความรักความเมตตานะครับระหว่างเรากับเจ้านายเจ้านายกับเราหรือคู่ค้าธุรกิจนะครับตัวเรากับเรื่องของเงินกับโชคลาภ นั้น68กับ86เนี่ยหรือว่า68กับ86นะ จัดแบบไหนก็ได้นะครับส่งเสริมในเรื่องของงาน บวกเรื่องของ ผู้ใหญ่หรือเจ้านายอุปถัมภ์และโชคลาภโอ้โหได้หมดเลยเห็นไหมเอาเป็น อุปถัมภ์นะอุปถัมภ์คำว่าอุปถัมภ์หมายความว่า ถ้าสมมุติเราอยู่ใน องค์กรเนาะ เจ้านายก็จะเห็นผลงานนะครับทำอะไรก็คือจะได้รับการให้โอกาส นะครับแล้วก็เป็นโชคลาภหมายความว่ามีมาบ่อยๆได้แล้วได้อีกนะครับเรื่องของการงานและการเงินนะที่มาจากที่โชคลาภที่มาจากการงานนั่นแหละนะครับ6886พอมาอยู่แบบนี้ผมให้กำลังถึง 90% เลย ฟังให้ดีนะ คำว่า 90% หมายความว่า มันเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะครบ100มันเหลืออีก 10% นะครับถ้าพี่เหมียวอยากให้ ตัวเลขเนี้ย หรือตัวเลขกลุ่มทั้งหมดเลยที่ผมจัดที่ผมถอดให้เนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราจะต้องกระตุ้นนะครับ 10% ด้วยอะไรด้วยการกระทำที่มันส่งเสริมกับตัวเลขนั้นๆอย่างเช่น ถ้าผมบอกว่า686ส่งเสริมในเรื่องของงานเรื่องของอะไร ผู้ใหญ่เมตตา หรือว่าผู้ใหญ่ให้โอกาส เราก็ต้องแสดง <coughs> ศักยภาพของตัวเราออกมาก่อน ถูกไหมวันนี้ถ้าผมบอกว่าเลขนี้ดีแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้ ทำอะไรที่มันเป็นแนวทางของการที่ทำให้เลขมันส่งเสริมหรือการกระทำเรามันส่งเสริม มันจึงจะ เลขต่อให้เลขดีแค่ไหนเนี่ย 90% ตัวนี้ก็คือไม่ได้ทำงานหรือไม่ถูกใช้ นะครับแต่ถ้าบอกว่าวันนี้โอ้โหพี่เหมียวเป็นคนที่ทำงานขยันตั้งใจแล้วก็มีความ ซื่อสัตย์มีความ มุมานะนะครับ แสดงว่าตัวนี้ 10% เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอกระตุ้นมัน 10% ปุ๊บ 90% จึงทำงานให้เราทันทีหมายความว่าพอใช้เลขตัวนี้ปุ๊บก็ จะคล่องเลยนะครับทุกอย่างก็จะไม่มีติดขัด ไปเป็นไปตามของผลของตัวเลขที่ผม ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนาะ มาดูอีก ของที่มันมีเยอะนะครับตำแหน่งที่เลขที่มันส่งเสริมมีเยอะมากนะครับ มาดูชุดเลขนี้นะครับ3กับ2นะครับ3อยู่ในตำแหน่งของปัตตานิ ปัตตานิคืออย่างที่ผมบอกความรักความเมตตานะครับ คู่สัญญาคู่ค้าก็ได้หรือว่าเป็นเจ้านายก็ได้ทั้งเรื่องของงานเนาะ <coughs> และหรือความเมตตาจากอะไรความรักที่ คนรอบข้างเนี่ยมีให้แก่เรา เพื่อง่าย3คือเลขเสน่ห์3เลขเสน่ห์แล้วดันนะครับด้านขวาเป็นกรรมะอีกเห็นไหมส่วนใหญ่ ชีวิต <laughs> ผมถ้าให้ผมเดานะชีวิตของพี่เหมียวเนี่ยน่าจะ อะไรนะเป็นคนขยันทำงานเห็นไหมจะหัวจะหน้าจะท้ายหลังจะเป็นเรื่องงานหมดเลยจะคิดแต่เรื่องงานนะครับแล้วก็อะไร วางแผนหรือว่าคิดอะไรล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานไว้อยู่ตลอดเวลานะครับดวงมันจึงไปปฏิสัมพันธ์กับเรื่องงานที่ไปอยู่รอบๆตัวเรานะครับพอมันเป็นปัตตนิกรรมะเนี่ยเห็นไหมบนหัวก็เป็นกรรมะแล้วเป็นสุภะ เลข3จึงเป็นเลขเสน่ห์ผมให้คำว่านี้เลขเสน่ห์ นะครับ เลขเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องของ พลังงานของมันคือเรื่องของช่วยเหลือ เรื่องของงานอีกแหละ นะครับอันนี้3เนี่ยถ้าอยู่กับ2 2เป็นเลข มรณะอยู่ในตำแหน่งของเกณฑ์มรณะนะครับด้านขวาเป็นลาภะมรณะไม่ได้หมายถึงความตายนะครับอาจจะหมายถึงได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่มันไปอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้ามรณะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านขวาเป็นลาภะและด้านบนหัวเป็นกัมมะเห็นไหมกัมมะอยู่เต็มไปหมดเลย <laughs> ตัวเลขตรงนี้นะครับ32จึงนะตัว32เนี่ยมรณะเนี่ยมันจึงสามารถแปลได้ว่า มรณะคือภพของการสนับสนุนส่งเสริมบางอย่างที่มองไม่เห็น มันเป็นเหมือนพลังบางอย่างที่ เรียกอะไร คาถาเหรอหรือว่าถ้าผมใช้ภาษาไม่ถูกอ่ะมันเป็นพลังงานที่มันมองไม่เห็นจะดึงดูดนะครับดึงดูด สิ่งดีๆหรือเรื่องดีๆหรือว่าสมมติเมื่อไรก็ตามที่เราอ้าวผมใช้คำถูกละเป็นเลขของ ลางสังหรณ์ เห็นไหมมันจะมาปัจจุบันเลยนะลางสังหรณ์ หรือว่าเซนส์ นะครับไม่ต้องสนใจลายมือผมนะครับ <laughs> เซนส์ นะครับเมื่อไรก็ตามที่ใช้32หรือ23นะครับ เวลามันจะเกิดปัญหาติดขัดอะไร นะครับพี่เหมียวจะมีความรู้สึก ได้ก่อนหรือมันรู้เหมือนกับรู้ตัวทันก่อนมันมีลางบอกเหตุอะไรบางอย่างมาช่วยให้เรารอดพ้นสถานการณ์นั้นๆอย่างเช่น งานเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่าง ถ้าสมมุติเราร่วมงานกับคนคนนี้หรือ ไป ทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ เซนส์ตัวเนี้ยหรือพลังของเลขมันจะกระตุ้นเตือนเรา ว่าเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไปเกี่ยวข้องหรือไม่อยากไปร่วมด้วยหรือไม่อยากที่ตัดสินใจทำอะไรกับเขาร่วมอะไรกับเขาเห็นไหม ผมได้ภาษาอธิบายคือเลขของเซนนั่นเอง3223นะครับ ตัวนี้ มีพลังถึง 90% เพราะมันอยู่ด้วยกัน นะครับเน้นนะแล้วก็คำว่าเซนเนี่ยมันสามารถเป็นลางบอกเหตุในเรื่องของโชคลาภได้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเห็นไหมด้านขวาเป็นลาภะ <coughs> เหมือนว่า ถ้างวดนั้นเราจะถูกหวยเนี่ย นะครับหนึ่งจะทำให้ฝันแม่น สอง ตีเลขอะไรก็จับมาเป็นตัวเลขแล้ว ก็ซื้อก็เข้านะครับ นั่นคือ3223ผมแนะนำให้นะครับถ้าในเบอร์มือถือให้อยู่ท้ายสุด นะครับอยู่ท้ายสุดนะบัตร ATM เหมือนกัน อยู่ท้ายสุด2ตัวสุดท้าย3 2หรือ2ก็3ก็ได้ นะครับ ในกลุ่มของเลขที่ ส่งเสริม หมดแล้วนะครับมีหลายตัวเลยทีนี้มา อยู่ในกลุ่มของเลขที่ ต้องหลีกเลี่ยงผมใช้คำว่าต้องหลีกเลี่ยงนะ ต้องหลีกเลี่ยงคือมันไม่ใช่เลขร้ายอะไรหรอกแต่ถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้เราค่อนข้างจะที่จะเหนื่อยนะครับเหนื่อยเลยนะครับก็คือ1เลข7 7เนี่ยอยู่ในภพของกระดุมพระคือเรื่องของการเงิน นะครับความจริงน่าจะต้องดีถูกไหมการเงิน ด้านบนหัวเป็นปุตตะและพันธุด้วย ปุตตะคือภพโชคนะพันธุคือเรื่องความมั่นคง มันบ่งบอกว่าความจริงจะต้องดี มีโชคมีลาภเข้ามาและสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วแต่ด้านขวาด้านเป็นอริ นะครับจำเลยว่าถ้าเมื่อก็ตามที่อริไปโดนตรงไหนนะครับตรงนั้นจะเกิดปัญหาติดขัด สะดุด มันบ่งบอกเลยว่าถ้าเลข7มีในรอบๆตัวนะครับ มักจะทำให้การเงินเนี่ยมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่หาเงินลำบากและหรือ มักจะมีเหตุการณ์ให้ได้เสียเงินโดยที่ใช่เหตุบ่อยๆนะครับนั่นคือเลข7นะครับผมเน้นถ้ามีให้หลีกเลี่ยงเนาะอย่าใช้นะครับแล้วก็อีก1เดี๋ยวก่อนนะปึ๊บตึ๊บ1ตำแหน่ง1ตำแหน่งเดี๋ยวก่อนไม่ใช่1ตำแหน่ง1 2 3อ่ะ3ตำแหน่งเป็นกลุ่มของเลข1ฟังดีนะครับ1ตัวแรก1พันธุ นะครับ1พันธุ ข้างบนมีอริเห็นไหม เห็นไหมครับมีอริ หมายความว่าเลขนี้เหมือนกันถ้าใช้เลข1แทนที่เราจะเก็บเงินเก็บทองได้นะครับหรือว่าสร้าง ความมั่นคง ในชีวิตได้เนี่ยได้เร็วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าสะดุด และมีเรื่องของปัตตานีเข้ามาหมายความว่า ถ้าใช้มีเลข1เนี่ยอยู่เยอะๆเนี่ยนะครับมักจะทำให้ ดึงดูดคนที่ ไม่ได้ปรารถนาดีกับเราเห็นไหมอริปัตตนิคือคนที่ไม่ได้ปรารถนาดีกับเราเข้ามาหาตัวเรา นะครับมักจะดึงดูดให้เราไปเจอเหตุการณ์ที่เจอคนไม่ดีสังคมที่ไม่ดีหรือคนคดโกงหรือคนไม่จริงใจพูดง่ายๆนะครับเลข1นะครับจึง ต้องระวังนะครับถ้ามีก็ พยายามเปลี่ยนนะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้ามันมีไปแล้วใน ทะเบียนเลขบ้านเนาะหรือเลขรถเนี่ยไม่ต้องวิตกอกกระเพื่อมนะครับ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือเรื่องของเบอร์มือถือเนาะแล้วก็บัตร ATM ซึ่งเบอร์มือถือผมไม่ได้เป็นขายเบอร์นะครับผมถอดรหัสให้เฉยนะครับพี่เหมียวก็สามารถไปลองวางเบอร์ตามเลขตามที่ผมบอกเนี่ยว่ามันส่งเสริมเนี่ยแล้วก็ไปหาซื้อนะครับมาใช้เองเลยไม่ต้องแพงนะครับเน้นย้ำว่าไม่ต้องแพงเพราะมันไม่ใช่เลขกลุ่มที่ตลาดที่เขาขายกันนะครับ ต่อไป010มันมี1เนาะแล้วก็10หรือ01นะครับ ทำไมถึงต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเรื่องของสัจจะสัจจะคือเพื่อนคือคนแวดล้อม ด้านขวานะครับเป็นวินาศะและเป็นสัจฉะอีกต่างหาก ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับถ้าใช้นะถ้ามีนะ มักจะดึงดูดคนที่เอารัดเอาเปรียบเราเข้ามาหา นะครับ จะเจอคนยืมเงินแล้วไม่คืน <laughs> จะเจอพวกที่เขาเรียกอะไร มาชอบมาเบียดเบียนเราบ่อยๆมาเบียดเบียนยืมเงินไม่คืนและหรือโดนโกงโดนคดโกงเห็นไหมมันเป็นอริสัจฉะปุตตะคือหามาเนี่ยได้มานะครับแทนที่เราจะได้ใช้กลับไปให้เขายืม นะครับด้วยความที่เราเป็นคนเอื้อเฟื้อแผ่แล้วก็ปรากฏว่าเขาไม่ได้ใช้หรือว่าเขาโกงไปนะครับเลขตัวนี้จึงต้องระวัง นะครับ สุดท้ายคือ1 2นะครับสังเกตไหมว่า1ใช้ไม่ได้เลยนะครับจะเป็น1 1ตัวเดียวก็ตาม1001หรือว่า12 12อยู่ในภพของอริโดยตรงเลยเป็นตัวแม่เลย นะครับภพของอริโดยตรงตัวแม่ถามว่าถ้าใช้เกิดอะไรขึ้น เห็นไหมบนหัวเป็นสุภะ นะครับสุภะคือความสุขความสมหวังหมายความว่าเลขเนี้ย ถ้ามีนะ ต่อให้พี่เหมียวมี อะไรก็ตามเหมือนมีทรัพย์สินเงินทองครบทุกอย่างแล้วนะแต่กลายเป็นว่าเราจะไม่มีความสุขเลย เห็นไหมมันโดนตนุด้วย นั่นคือเลขนี้เป็นเลขขัดในเรื่องของ เพื่อง่ายทำให้เรามีความเป็นอยู่ที่ไม่สงบสุขนะครับจะมีความวุ่นวายในชีวิตนะครับ3ตัวนะครับผมเน้นย้ำนะ ไม่ใช่3ตัวดิ กลุ่มของ7 7เนี่ยคือให้ระวังนะครับแล้วกลุ่มของ1จะมี1 1 0 0 1แล้วก็1 2นะครับอันนี้ก็เป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงเนาะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมพูดมาก็ยังไงลองฟังนะครับหลายๆรอบนะครับแล้วก็ลอง list เป็นตัวเลขที่ชอบออกมานะครับ มาจดเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ลองจัดนะครับเรื่องของถ้าสมมติเบอร์มือถือมันมีเลขที่ผม ให้ระวังเนี่ยก็ยังไงถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเนาะแล้วก็ถ้าฟังคลิปแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับจะสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็ถามมาได้เลยนะครับ